Small Rap รอบนี้กูเจอใครวะ เฮ้ย เจอกัน Neko'Mc ต้องเปิดเพลงมันฟัง เปิดฟังที่ฟ้าแจ๋วแน่ๆกูว่าเจอเนี่ย ต้องแจ๋วไอ้สัตว์ เฮ้ย มันสแวก เฮ้ย น่ากลัวแน่เลยกูว่า
เดี๋ยวผมนายหกมนุษย์ออกยามชื่อนี้ใครๆก็คิดว่ายอด
เสียงแม่งเหมือน ควายออกลูกว่ะ
อ้าวไม่ใช่ ผมคือนายเนโก MC ครับชื่อนี้ใครเห็นก็เป็นต้องจอด
มันบ่นอะไรวะ ไอ้เหี้ยใครก็ได้ช่วยกูฟังทีมันบ่นอะไร
One two one two AKA กูเนโก MC
นะ อ่ะมันบ่นหรือมันแล้ววะน่ะ
พวกปักดี เดี๋ยวมึงจะกลายเป็นผีฝากถึงวันนบีพวกมึงจงจำไว้
ไอ้เหี้ย พยองว่ะ เจอเด็กพยองโห
กูคือเดียวเดียว พวกมึงก็จะไฟห้อยไว้
รอบนี้ ปวดหัวเลยปิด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 
นะ นะนะ
ปิดปิด
ลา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 
รอบนี้มีขำว่ะ ห่วย
ลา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 
อ่ะฮะ โย่ มึงไม่รู้จักกูก็ดีแล้ว
ลาลา
เข้าใจเข้าใจไปสัก
ลาลาลาและนี่คือแรปเกมมาเจอเด็กเคียที่แคสเกมในข่าวว่าปีนเกี่ยวสันดานเสี่ยวเด็กเคียกูจะยับเองมึงทำตัวแซบเองว่าอยากเจอกับพี่กูหน้ามึงยังสากดีแต่ฟันมึงหลุดสักซี่ดูได้ข่าวว่าเป็นสิ่งเดี๋ยวกูจะเป็นนายพรานน้องให้แล้วฟ้องเพื่อนไม่ต้องไปจ้างถึงทนายความมึงคิดว่าเท่เหรอที่กอบหกมนุษย์ออกยามและมึงไม่ควรออกลามเฮียยังบอกว่ามึงกระจอกจังพวกกูยังหลอกกันเพราะเพลงมึงไม่โหดเลยและคนยังบอกกันว่าคำมึงกอบและโคตรเชยมึงอยากจะเจอ MC กินในงานไทยแรปแบทเทิลมึงอวยตัวเองว่าดีจริงมึงโดนกูยิงและยับเบิ้ลวันนี้กูลดตัวแต่เด็กที่ไร้สาระระดับกูอยู่สันเขาแต่มึงหลบอยู่หลังเสา
ให้พี่กูช่วยหา
เห่าและด่ามึงสนาช้ำอย่าพูดว่าข้าล้ำเพราะมึงยังห่างกับกูตั้ง5 ชั้นมึงพูดนู่นพูดนี่โอเคครับกูเอียนจัดกูซ่าและถูกที่และไม่ชอบเบียดเบียนสัตว์
อย่างมึงอ่ะ
ถ้าดูเงาเจบลาโถเพราะเสี่ยวซุปเปอร์สตาร์กูจับมึงขายในตลาดสด
ราคามึง2 บาท
บอกให้กูอ่อนให้ขอโทษทีกูเกลียดมึงและกูไม่สนใจ
เพราะคำมึงยังไม่ได้สักกระเบียดนึง
เฮ้อ เหนื่อยใจจริงๆเลย มึงใช้สละผิดให้มึงสละสิเอาตัวมึงมาใส่โหลเอาฝาถังขยะปิด มึงไม่รู้จักกูก็ฟังเสียงและซีดูว่าข้าคือ Kid Rhyme และมาจากอปีครู
ขอโทษทีครับพ่อหนุ่มมึงจะปราบกูด้วยคำหยาบกูหวังดีกูใบให้ว่ามึงแพ้กูตั้งแต่มึงเริ่มจะกำดาบ
ฮัลโหลครับ ฮะ อะไรครับ Kid Rhyme โดนแสลงยิงตาย ขอโทษนะที่ Kid Rhyme ที่กูทำให้มึงตกรอบนี้ว่ะ ขอโทษจริงๆ กูไม่อยากจะด่ามึงหรอก แต่มันจำใจต้องด่า เพราะมันทำให้กูผ่านไปไอ้สัส one two three AKA ว่า Kid Rhyme เนโกะลงมา มึงก็ต้องคิดตาม แล้วก็ใช้ชั้นเชิง แต่มึงร้องเพลงแบบลุงเลิง ถ้ามึงยังลื่นละเริง บอกได้เลยว่าลงเพลิง เพลงมึงยังไม่ดี ควรไปฝึกอีก10 ปี ถ้ามึงยังเหมือนเดิม ขอเตะอีก10 ที กูให้มึง10 นาที กูขอแค่10 บาท ไม่ชอบไอ้พวกปะหีสัตว์ของดีก็โชว์มา ตามมึงยังไม่ดีแล้วเสือกมาให้กูดิสฟรี มาเจอกับซาตานกูต้องส่งมึงลงอเวจี ไม่มีชื่อมึงในเวทีเขาบอกเด็ดดี ได้ข่าวมาว่าเมียมึงอะเย็ดฟรี ถ้ากูเจออะนะ จะจัดสัก7 ที ให้เมียมึงช้ำ ช้ำไปสัก7 ปี หนึ่งในท้องนาที นามว่าลีนิโกเอ็มซี ยกทัพประชาชี ประหารมึงด้วยวจี กูว่าหน้าอย่างมึงควรกลับไปตีขี้ ไม่ต้องมากีทาทับ กูจับมึงฟาดหลับฝังศพให้เสร็จสับแล้วใหม่ไม่ต้องจับ เพราะว่ามึงอะโนสแลงกูแทงดับ ถ้ามึงเสือกเสกกระจับจะชกมึงด้วยสนับ แล้วจะได้ตัดหัว มึงเอาไปประดับ มึงมันหลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น น่าสงสารจุงเบย มึงตายเพราะแขนส้น โดนเกแทงก้นแล้วก็ขาดใจตาย มึงมันชายไม่แท้ แล้วก็เป็นแค่ขี้แพ้ มึงต้องแพ้ไป โดยไม่มีข้อแม้ จงยอมสีโรราช ก่อนที่มึงจะถึงคาด อย่ามากลางกับกู คงต้องรออีกครึ่งชาติ อย่ามามาด อย่ามาซ่า มึงไม่ดีอย่าว่า เสียงมึงยังแสบแหลม คงจะแดกแต่ยาเกมนี้จะล้มกูคงต้องรอชาติหน้า กูกาแสลงแต่มึงดับหลับลึกในโลกา ไม่ต้องมโนมานา อย่างน้อยมึงแค่อีกา พินที่เจอเหยี่ยวอย่างกูเปรียบว่าราชาคาถาอาคมทำให้อาจมจิน หยุดฝันสักทีเหอะว่ามึงจะโบยบิน กูคือกวีหยาดฟ้ามาสู่ดิน มึงก็แค่แรปเปอร์ที่โคตรจะเชยชิน กูอสรพิษ งูพิษโภคิน นะมึงก็แค่ธรรมดาอาจิน นิลการอันมืดมนกูใช้แสลงแทงคนโถพ่อหน้ามนคนวิกลจริต ผิดที่กูยังเก๋าตลอดกาลนาน มึงมันตัวตลกตลกที่มาออกงาน มึงมันอันธพาลส่วนกูก็ตลอดการบาสุดท้าย บอกได้เลย มึงต้องหยุด โถไอ้ควยสะขุด เจอกับกูคงไม่ต้องพึ่งตะกรุดว่ะ ถ้าอ่านประพันธ์รอบแรกแพ้ไปก็บ่แปลก ถ้าพวกชนะคิงคิงก็ต้องงงแดก หาแจกแสลงกันยับเสซับกระบวนความมาปะกับหาข้าวหน้าคิงต้องสังรวม
คิดว่าคิดให้ดีเด็กนะให้ประโดนกูรอบยิงมาเจอกับกูเขาดีไม่ถึงหลับรอบชีคิดว่าคิดให้ดีเด็กนะให้ประโดนกูรอบยิงมาเจอกับกูเขาดีไม่ถึงหลับรอบชี